สวัสดีครับ นานาเพื่อนๆ นักตกปลานักเล่นเรือ ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ HD มักเลาะ Channel ได้ลากเจ็ทสกี ที่ซ่อมเสร็จนะครับ มาลองที่เขื่อน สิรินธรนะครับ ก็ พอลองเสร็จถ้ามันได้ผลยังไงก็ จะเอาไปตกปลาครับ ก็คือเอาเจ็ทสกี ไปตกปลากัน ผลจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวคอยติดตามครับเจ็ทสกีอยู่ด้านหลังนะครับ มาถึงที่ลงแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะลงเราก็ต้อง ปรับรถให้เป็น four wheel นะครับ ตัวนี้เป็น free lock นะครับ ที่ลงเขา เราก็ต้องปรับ ให้เป็นล็อก เพื่อเวลาเราลุยน้ำมัน ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องลงน้ำนะครับ การใช้ four wheel ในการเล่นเรือหรือขับหรือเล่นเจ็ตสกีก็จะดีอย่างนี้ครับ เพราะว่าเวลาลงน้ำแล้ว four wheel จะช่วย ไปครับ เดี๋ยวเราเอาเจ็ตสกีลงกัน โอเคครับ หลังจากที่เราไปลอง มันก็ พอใช้ได้ครับ แต่ก็ยังไม่ สมบูรณ์เดี๋ยวต้องเอาไปลองตกปลากันก่อน เราค่อย มาลองเอาจริงเอาจังและสมรรถนะมันดู วันนี้ผมก็จะพานานาไปเอาเจ็ตสกีตกปลากันครับ เพราะว่าเจ็ตสกีก็เพิ่งซ่อม ซ่อมเสร็จ หมาดๆล้างก็ยังไม่ได้ล้างครับ มีแต่คราบน้ำมัน ก็จะเอาไปลองทดสอบกันดูก่อน โดยการเอาไปนำนำไปตกปลาก่อนครับ ก็จะไปหมายเดิมครับ หมายเกาะ Yamaha FX หนึ่งสี่ศูนย์ก็เป็น cruiser นะครับ เป็นเจ็ทสกีลำใหญ่นั่งได้สามคนเป็นแบบ cruiser ก็เหมือนรถยนต์ cruiser นะครับ ใหญ่กว้างขวางแต่ว่า ถังน้ำมันก็บรรจุได้เยอะครับ ผมเติมไปพันบาท ไปครับ นู่นเราจะต้องเดินทางไปอีกไกล เราใกล้ถึงหมายแล้วครับ หมายเกาะ น้ำล้นท่วมคลองนะครับ หมายนี้ก็ ที่โดนผมตกนะครับ ที่ผมเอาเรือสีขาวไฟเบอร์มา แล้วโดนผมตก ก็ที่เดียวกันครับที่นี่ โอเคครับ เดี๋ยวไปจอดเรือแล้วครับผูกผูกเรือกันครับ แล้วก็ลองตีปลาดู เจ็ทสกีนี่ ก็เวลาเขาวิ่งก็จะสร้างคลื่นมากครับ เพราะว่าลำเขาใหญ่ มันเดี๋ยวผมต้องไปทำการดัดแปลงทำโมโตกลมโมโตไกครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ทำผมก็นี่ครับ ไม้พาย <laughs> ใช้ไม้พายไปก่อนนะครับ โอเคครับ <laughs> เดี๋ยวเราหาที่ผูก แล้วก็ตีปลาตกปลากันครับวันนี้ผมก็จะใช้ใบหลิวนะครับ เนี่ยใบหลิวซึ่งทำเองนะครับ ชาวบ้านแถวนี้เขาเขาใช้ใบหลิวกันนะส่วนมากนะครับ เพราะว่าปลาจะกินดีกว่าเหยื่อปลอม ผมทดสอบดูแล้วก็ใช่ครับ ปลาจะกินดีกว่าเหยื่อปลอม ยืนแบบนี้ครับ คณะครับ โอ้ยหลุดเลย <laughs> โอ้ยโดนปลากระมังหลุดแล้วครับ ได้แค่ถ่ายใต้น้ำ <laughs>